อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะคลิปนี้เราก็จะมาจกปูนหนีตำรวจกันดีกว่านะผมนะคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะที่ไม่ลงคลิปมาเกือบอาทิตย์เลยนะผมนะ <laughs> ก็ขออภัยจริงๆนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมนะว่าตำรวจประเทศนี้จะตึงกันหรือเปล่านะผมนะ ก็ผมเคยไปลองจกปูนมาครั้งหนึ่งแล้วอ่ะคือรถตำรวจโคตรแรงนะครับทุกคน วิ่งประมาณ500บวกแล้วมั้งรถตำรวจเนี่ย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาที่จกปูนกันดีกว่า ตอนนี้เนี่ยในตัวผมมีปูนอยู่14ลูกนะครับทุกคน เราจะไปดูกันว่าผมจะเกมหรือเปล่านะ จะมีคนจกอยู่หรือเปล่านะไม่มีว่ะทุกคนมานะครับขออนุญาตจกเลยแล้วกันนะ ตำรวจตอนนี้มีอยู่6คนนะครับ มาไม่พลาดเลย สวยครับตอนนี้ตำรวจก็มีอยู่6นายนะครับผมนะในประเทศก็มีอยู่240กว่าคนนะครับ โอเคตำรวจจะทำงานหรือเปล่าเนี่ย จกทีไรตำรวจไม่ค่อยทำงานเลย นะครับกองแรก เรียบร้อยครับผมกองแรกขอจกต่อเลยแล้วกัน เฮิบ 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 สวย แม่คือกดไม่พลาดเลยครับทุกคน <laughs> มีตั้ง6คนน่ะตำรวจไปไหนหมดวะ โอ้ยอันนี้ได้2ชิ้นวะทุกคนเฮ้ยตำรวจมาแล้วทุกคน ซ่อมโชว์ไปทิ้ง เฮ้ยทุกคนใจผมเต้นแบบไม่ค่อยได้หนีตำรวจว่ะทุกคน ที่ใจผมเต้นว่ะมาละ โอเคสวัสดีครับ สวัสดีตำรวจทีหนึ่งแล้วก็ไปครับ โอ้โห ทางตรงผมว่าไม่รอดนะ เพราะตำรวจประเทศนี้แรงมากนะผม เฮ้ย ยกไปหนึ่งที เดี๋ยวเราไปเล่นเหินโอเวอร์กันดีกว่านะทุกคน โอ้ตำรวจชนน่ะตำรวจโอ้โห ขอซ่อมได้ไหมครับ
สำหรับ
ตำรวจชนน่ะโอ้โห เอาทุกคน <laughs> ผมขอตั้งสติก่อนเถอะวะ ไม่ได้หนีนาน โอเคเดี๋ยวเราไปเหินโอเวอร์กันดีกว่านะทุกคน ไปครับ โอ้ยดิฟ โอ้ย โหรถตำรวจโคตรแรง เปิดได้ปะวะ เออแค่นี้ก็ได้วะ เราไปเหินตรงนี้ต่อเลย เหิน ไปแล้วจ้า ขอลงสวยๆขอลงสวยๆพอ ครับ นี่ครับล็อกหลอก ล็อกหลอกกันหนีนะ ครับ ถ้าทางก็เวอร์อ่ะผมบอกเลย ถ้าตามผมทันก็ไม่ใช่เรื่องละนี่หลุดครับผม แค่เหินเดียวหลุดเลยอ่ะทุกคน โอเคครับผมนะเทคแรกก็เอ้ย จบพวนนี่ก็หลุดแล้วนะผมนะ หลุดแบบชิวๆก็ไม่ชิวนะเมื่อกี้น่ะรถอย่างแรงนะครับทุกคน รถตำรวจโคตรแรงอะครับทุกคนเห็นปะแบบว่าผมขี่มาแบบว่าโอ้โห300กว่าตำรวจแซงฟิวไปเลย เวอร์จริง โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราไปหาจกอีกกองหนึ่งแล้วกันนะผมนะ โอเคครับมารถลบเสร็จแล้ว ขออนุญาตจอดตรงนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวว่าบางทีพวกเลื้อนๆมาชนรถผมปลิวไง ครับ จกแบบชิวๆครับเอ้าไม่โดน นี่เรียบร้อยครับมา ตำรวจมาหรือเปล่า ตำรวจจะมาหรือเปล่าตำรวจจะมาหรือเปล่า ตอนนี้ในตัว น่าจะมีปูนอยู่ประมาณเกือบ20แล้วมั้ง เฮ้ยทุกคนมาแล้วว่ะ มาไวเกิน24ลูกนะผมนะ ผมซ่อมรอเลย ได้จบแค่กองเดียวเอง ตำรวจมาไวจัดนะครับผม พอได้ยินเสียงตำรวจทีไรเนี่ยแบบผมตื่นเต้นตลอดเลยวะ <laughs> มาทุกคนมาอุ้ย รถล็อกอันหนึ่งนะครับคุณตำรวจ ขอตั้งลำก่อนเลยโอ้โหคนเดิมหรือเปล่าเนี่ย ไปเลยจู้ ครับ ตำรวจคนเดิมเปล่าวะ อยู่ทุกคนรถตำรวจโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว ไม่น่าชะลอเลย แล้วมาไวด้วยนะ เฮ้ยเอาเฮ้อ ไอ้ชน หายแล้วทุกคน โอ้ยเบรกไม่อยู่ ไม่ผมจะไม่เกมผมจะไม่เกมทุกคน แค่นี้จะมาทำให้ผมเกมครับ โอ้ตำรวจชนอีกอะ ได้ครับไม่เป็นไร โอ้โหไปเล่นลายท่อดีกว่าทุกคนเนาะ เฮ้ยตำรวจประเทศนี้หลุดง่ายเกิน เฮ้ยแต่ผมไม่ได้ว่า <laughs> ตำรวจประเทศนี้อ่อนนะครับ แล้วผมไม่ได้บอกผมจริงด้วย ทุกคนจะเพิ่งด่าผมนะ <laughs> อุ้ยเหินแบบหลุด 100% นี่เฮ้บ นี่ไง แล้วก็ซ่อมรถวันนี้โชว์มาหนึ่งที เอ้ยผมขอพูดก่อนเลยนะผมไม่ได้เก่งนะทุกคนคือแบบว่าอาจจะมีบางคนที่แบบไม่ชอบผมอะไรเงี้ย <laughs> คนที่จะเพิ่งด่าผมแล้วกันนะ ผมก็พูดแบบว่าไงอะ entertain นะผมนะไม่ได้แบบว่า อะไรอย่างงี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปหาจกกันอีกดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราเอา จกตึกแดงกันดีกว่านะผมนะ ตึกแดงตำรวจน่าจะมาไว โหแล้วน้ำมันจะหมด จะครึ่งถังพอได้อยู่แหละ โอเคครับมาเดี๋ยวเราไปจกกันข้างบนดีกว่า นะครับเราต้องจอดตรงนี้นะ กันพวกแบบว่าเลื้อน ตอนนี้ในตัวเรามีอยู่20กว่าลูกนะครับ เฮ้ยไปแล้ว1 2เฮ้ยอย่ากระตุกดิน้องเอ้ย ที่ผ่านแล้วกระตุก เฮ้ย เฮ้ยกระตุกไม่ สวยยังได้อยู่นะครับโอเคตอนนี้ตำรวจมีอยู่เท่าเดิมนะผมนะ แต่ผมเห็นแค่ไล่แค่คนเดียวเองสงสัยจะไปเคสอื่นอยู่นะครับ ไปครับผมแต่เราก็จกปูนชิวๆไป ฟังเสียงหว่ออย่างเดียว <laughs> เพิบเพิบเพิบได้มาอีก2ลูกนะครับมา จกต่อไม่รอแล้วนะ ไปครับ ไปครับ โอ้โหอันนี้คือกดแบบไม่พลาดเลย เฮ้ยตำรวจไม่มาเลยอ่ะ มาหน่อยนะหน่อยสนุกสนุกมาได้แบบสนุก เฮ้ยแต่แบบว่ารถตำรวจนี่เขาแรงมากเลยนะผมว่าทางตรงอ่ะเอาเขาไม่ลงอ่ะ ต้องแบบเน้นซิกแซกอ่ะ นะครับแล้วจกมา2กองนี้ยังไม่ตำรวจไม่มาเลยนะครับ โอเคครับทุกคนก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมนะตำรวจไม่ค่อยทำงานเลย โอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม